สวัสดีค่ะคุณเธอโมชาว Socialcam นะคะกับบริพอกันเหิงบริพอกันเดินบริพอกันนานเลยทีเดียวเชียวละโอเคบอแมนบอกกับบริพอกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมือกับบริเถิงปานนั้นนะคะกับประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วค่ะกับบริอัด Socialcam ลงกับแบบช่วงนี้เพี้ยเพี้ยแบบเพี้ยทุกสิ่งทุกอย่าง everything ชิงกะเบลนะคะเนาะกับเพี้ยเมื่อยไม่หันมื่อนี้กับมือนี้ก็บอบอปันไดนะคะกับมีซ้อมหลีซ้อมหันซ้อมหนีนะคะเพื่อนๆโมโมขากับมื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังกับมื้อนี้ก็ซ้อมหันซ้อมหนีแล้วแม่นบ่ก็สิอันกระทารถแท็กซี่แม่นบ่กระทารถแท็กซี่คือเก่ากูมันกับปกติก็นั่งรถเมล์อะไรมื้อนี้อันเมื่อวานน่ะก็มื้อนี้กระแดะนั่งแท็กซี่เมื่อยเพิ่นว่าเมื่อยอยากเมื่อเร็วๆอยากฮอดบ้านเร็วๆก็เลยนั่งแท็กซี่อันก็กับ กับควักแท็กซี่เนาะค่ะเนาะควักแท็กซี่คันแรกผ่านไปคันที่สองผ่านมาเปิดประตูปึ๊บเปิดประตูปึ๊บเจดาถามว่าเอ่อไปประชาไปดินแดงประชาสงเคราะห์สองเพิ่นก็ว่าเขาไปในซอยอยู่บ่เพิ่นว่าเจดาก็บอกไทยได้เพิ่นก็บอกไทยคือกันนั่นแหละอันเขาไปในซอยอยู่บ่เพิ่นว่าเจดาก็ว่าเข้าค่าเพิ่นว่า อันเจดาว่าเนาะเจเจดาว่าเข้าค่าเพิ่นว่า เขาไปเลิกอยู่บ่แล เลิกอยู่ค่ะท้ายซอยเจดาว่าเนาะแล้วอัน เพิ่นก็ว่าเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายล่ะเจดาก็บอกว่าเลี้ยวขวาค่ะเพิ่นก็บอกว่าบ่ไปเอ้า แล้วสิถามหาประแสงอีหยังหรอกคะก็บ่จักเนาะว่าเพิ่นสิถามเฮ็ดหยังเนาะอันถามหันถามนี่ก็ถามนึกว่าสิไปเฮาก็กำลังกำลังสิขึ้นรถแหละนะก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังสิถามเฮ็ดหยังเนาะเจดาก็งงเนาะก็สิมาว่าอันเว้านัวหัวม่วนให้ฟังว่าประสบการณ์ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะว่าเจดาพออีหยังแน่เนาะค่ะเนาะกับบ่มีอีหยังหลายแหละก็บ่ได้ให้แท็กซี่ดอกแต่ก็จักสิถามอีหยังคันคันเจ้าถามก่อนแล้วเจ้าบ่ไปเจ้าสิถามอีหยังพ่อใหญ่เฒ่าเอ้ยเนาะก็บ่จักคือกันเนาะจักเป็นแม่นเพิ่นสิถามอีหยังเนาะก็บ่มีหยังล่ะค่ะเว้านัวหัวม่วนค่ะกับจบแล้วค่ะแค่นี้ละค่ะจุ๊บๆบ๊ายบายฝันดีนะคะบ๊ายบายฝันดีเพื่อนๆหมู่ๆสุกคน